วันนี้ทำผัดพริกแกงกุ้งกับปลาหมึกใส่ใบโหระพากับใบมะกรูด พอเพิ่มความหอมความเผ็ดร้อนเนาะ นี่พอปิดแก๊สแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยว ผักพวกนี้มันเหี่ยวแล้วมันไม่น่ากิน เวลาจะพัดประกาศอะไร เสียงดังจัง หอม น่ากิน แต่ไม่หิวข้าว <laughs> ได้กลิ่นน้ำหอมหอมของใบมะกรูด เดี๋ยวเช็คอีกที โอ้ปิดละ มีพรทำไข่ตุ๋น ใส่แครอทไปด้วย ใส่มะเขือเทศด้วย ไม่ แล้วก็ใส่หมูบด คือได้สารอาหารครบ ไม่ต้องกลัวเวลาพรทำอาหารพรจะเน้น โภชนาการเป็นหลัก เน้นความสะอาด เน้นความอร่อย 3 อย่างนี้ ขาดไม่ได้เลยไม่ว่าทำอะไร ต้องเน้นถ้าทำของจะทานใช่ไหมก็ต้องเน้นด้านโภชนาการก่อน ว่ามันได้ครบไหม เดี๋ยวจะเช็คดูว่ามันใกล้สุกหรือยัง ก็ตุ๋นไปประมาณสัก 8-9 นาที น่าจะใกล้แล้วแหละมันประมาณ12 ถึง 15 นาทีเพราะว่าพรตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดแล้วถึงจะเอาไข่มาวาง ไข่ตุ๋นเราก็สุกเรียบร้อยแล้วหอมไปทั้งบ้านทั้งเมืองเลยค่ะ น่ากินมาก หอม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  มาเถอะมากินข้าวกันดีกว่า ร้อนกับร้อน มาค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันหิวแล้ว หิวมากด้วย ทานข้าวกันนะคะ ร้อนร้อนร้อนมากมากมาก